สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้พามาชมเห็ดเนาะห่างหายไปนานมากเลยนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โควิดด้วยแล้วเราก็เลยปล่อยเห็ดของเราจำนวนมากเลยนะ บานด้วยนะคะ วันนี้เราจะพามาชมอย่าเพิ่งสอนอย่าเพิ่งถอนนะ พามาชม เดี๋ยวก่อนนะคะ เก็บเห็ดตามออเดอร์เนาะ โอ้สวยมากเลยนะคะโคนแน่นมากนะ ดูใกล้ๆก่อน อ่ะโอเคค่ะ เก็บเลย
สดๆใหม่ๆเลยนะครับ เวลาเก็บเราต้องเอาดินออกหน่อยนะครับ เพราะว่า เชื้อเขาอยู่ที่นี่ตลอดนะครับ ครับแน่นปึ๊กเลยเห็นไหมครับ
เดี๋ยวก่อน โฟกัสก่อน
เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยว
คุณภาพนะคะ โอเค อ่ะไป
ดอกกำลังเลยครับ ดูดิครับเนี่ยเวลาความชุ่มชื้นเนี่ยดูเชื้อนะครับ
อุ้ยมด
เนี่ยพร้อมที่จะออกเลยนะครับเห็นไหมเนี่ยดอกเล็กๆเยอะเลย แล้วก็คุม
เหลือง โอ้มดแดงเยอะมาก
ดอกปุ๊กลุกเลยฮะ แน่น
อ่ะไป
เห็นไหมขึ้นเป็นกลุ่มเลย
สอง มีตรงนั้นเป็นกลุ่มเลยนะคะ ตรงนั้นเป็นกลุ่มเล็กๆเนาะ
โอ้โหตรงนี้ยังเก็บไม่ได้ครับเพราะมันกลุ่มใหญ่ต้องรอให้โตหน่อยครับ
เย็นนี้ก็น่าจะพอลุ้นได้แล้วนะ มีตรงนู้นอีก นี่เนี่ยตรงนี้เนี่ย น่าจะเก็บได้เลยนะ เก็บได้เลย
ครับครับครับ เล็กไปลูก
นู่นนะเดี๋ยวมันฝ่อเนอะฝนมาแล้วนะ
ไหนอะ
นี่
ไม่มันเล็กไป
นะเห็นปะ
ต้องรอให้ใหญ่หน่อยไม่พอ เดี๋ยวไปข้างใน
ไปดูข้างในก่อนก็ได้ เดี๋ยวมันจะบานเกินอันนี้บานนะคะ เราจะมีปล่อยบานด้วยอันนั้นน่าจะได้
ระวังเหยียบนะลูกนะตรงนี้ไม่ได้นะ
<laughs> โป๊ะ
เห็นไหมครับขึ้นตามซอกไม้เลย
ไหนไหนโอเค อันนี้ท่าน สะพานเนาะ
ครับ แอบขึ้นแอบขึ้น
ใหญ่อยู่นะ แข็งนะคะแข็งอยู่ ยังมีอีกนะ เอาให้หมดเลยเพราะมันกอเดียวกัน
นู่นจุดใหญ่แล้วครับ โอ้โห
เอากระเตง
สวยงามครับผม
เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวพ่อจะทำการแหวกหญ้าให้ดูนะลูกนะ เห็นไหมครับ โอ้โหชุดนี้สวยงามมาก
ฝนโปรยๆแล้วนะคะ
ครับ
โอ้สวยสวยตรงนี้ก็มีอีกนะคะอีกเซตหนึ่ง
เอาละครับถอนแล้วนะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะอย่าพึ่งนะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ โอเคค่ะ
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มใหญ่นะครับ
สวยสวย
ค่อนข้างที่จะแน่นนิดนึง
โห โคนเหลือง นี่นะคะ
เดี๋ยวเราจะทำการถอนต้นดอกใหญ่เลยนะครับ สวยครับสวยสวยจริงๆโอ้โห
คุณภาพนะคะ คุณภาพเต็ม
ดูกลีบดอกข้างล่างสิครับ นะครับแล้วดูนี่เชื้อทั้งนั้นเลย
สีเหลือง
ครับ
นะคะที่ดิน
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เราก็โยนไว้ตาม นี่แหละนะคะ
โยนกลับไปที่เก่าของเขานะครับ คือเขาจะได้ออกเป็นรุ่นให้ต่อไปนะฮะโอ้โหอันนี้เป็นกลุ่มสวยมาก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวก่อนนะ อุ้ย แป๊บนึง โอ้เต็มมือเลย
โอเคโอเค
โอ้เต็มมือเลยนะคะ แค่กลุ่มนี้ก็ประมาณครึ่งโลแล้วมั้งเนี่ย
ระวังระวังค่อยๆวาง
โอเค
โอ้มีสองดอก
อ่ะสองดอกค่ะ โอเค นู่นอีก โอเค สวยนะคะกำลังกรึบๆเนาะ ไซส์ขนาดนี้เนาะ ก็ไม่โฟกัสเลย อ่ะ ไปค่ะ
เลื่อนมาทางนี้เลยลูก
กล้องอาจจะเวียนหัวสักนิดนึงนะคะ เราไม่ได้ตัดต่อเนาะ
มาพ่อมานี่เลยลูก ต้องเก็บตรงนี้เราต้องเก็บเพราะว่า
โอ้โห
เห็ดชุดใหม่กำลังจะขึ้นถ้าเราไม่เก็บชุดนี้มันจะบาน
อ่ะ
เห็ดเนี่ยมันจะดูความชื้นนะฮะเนี่ยดินมันจะซูแล้วก็ชื้นมากเลยนะครับเนี่ย เพราะฉะนั้นเวลาการเก็บเนี่ยถ้าดอกได้ขนาดแล้วรอฝนไม่ได้นะฮะเดี๋ยวมันจะบาน
ใช่ค่ะ โอ้ตรงนู้นอีกเซตหนึ่งเนาะตรงนู้นเนาะ
ครับ
ดูบริเวณนี้รอบๆก่อน โอ้เยอะนะคะ อันนี้ดอกบานเนาะเราปล่อยบานทิ้งไว้เยอะมากเลยนะคะเมื่อล็อตที่แล้วเนาะ เราไม่สามารถส่งออกได้ก็เลยมีปัญหาเรื่องการส่งออกนิดหน่อยในช่วงโควิดนะคะแบบนี้ นะ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ไว้ที่ด้านล่างของ ช่อง YouTube นะคะ เดินมาเลย
มาทางมาที่นี่เดี๋ยวเขาเก็บนี่หน่อย ตรงนี้ขึ้นเป็นกระจุกเลยลูก
เดี๋ยว
เก็บไม่ได้ จะเห็นไหมครับเนี่ย เรานำผักตบชวามาเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับเห็ดนะครับ
มีกระจุกเล็กๆอยู่ตรงนู้นนะ
ครับนั้นไม่ได้นะกลุ่มใหญ่เลย
ดอกกำลังน่ารักเลยนะคะ
ไม่ได้ลูกไม่ได้ดอกเล็กบานเร็ว
ดูได้เลยให้ดูก่อนให้ดูก่อนนะ เยอะนะคะกลุ่มนี้ ไปดูต่อค่ะ
นี่มาขึ้นตรงนี้อีกแล้ว เนี่ย ดอกที่ขึ้นมาไม่สูงสุดมากก็คือลักษณะของการว่าฝนเนี่ยไม่ชุบ ฝนยังไม่ชุบมากเท่าที่ควรนะถ้าฝนชุบนี่ดอกมันจะสูงขึ้นเลยยืด เห็นไหมครับเนี่ยขึ้นเป็นจุดๆเลย แต่ดอกเขาจะไม่ยืดมากนะครับแสดงว่าฝนเนี่ยไม่เต็มที่ ครับอยู่ข้างในนะฮะข้างในก็เริ่มขึ้น ครับดูสิครับเนี่ยฮะ เห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเอ่ยขึ้นมาเป็นกระจุกเลย ต้องเก็บต้องเก็บไม่เก็บไม่ได้แล้วอันนี้
เดี๋ยวบ้านเดี๋ยวบ้าน
เห็นไหมครับ ดอกแน่นปึ๊กเลยอันนี้ แต่เพียงแต่ว่าเรายังเก็บรุ่นๆเลยครับ
อืม
โอ้โหสวยอันนี้สวยมาก นี่ดอกเล็กปล่อยคันนี้ ไม่ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ เดี๋ยวดูข้างหลังลูกก่อนนะว่ามีเปล่า
อันนี้มีดอกบานแล้วนะคะ
บานนะ เอาไปดูพื้นที่ก่อนเดี๋ยวผมว่าดูตรงนี้
วางไว้ตรงนั้นก่อนก็ได้ ครั้งที่แล้วริมน้ำนี่เยอะมากเลยนะคะ
ก็ริมน้ำนี่ประมาณสัก 4-5 วันก็จะเริ่มออกแล้วพอมี
บริเวณริมน้ำเยอะมาก
เห็นเริ่มชักสายใยบางส่วน อย่างเงี้ย เราก็ปล่อยให้เขาเน่าเพราะปีที่แล้วเราเอาเพราะผลที่แล้วเราไม่ได้เก็บเลยปล่อยให้มันวางเชื้อ ให้เห็ดออกวางเชื้อนะครับ
นี่ก็มีดอกเล็กๆนะเนี่ย
เพิ่งเริ่มไง
กลัวจะบานจังเนี่ย ไซส์กำลังได้นะ นี่นี่นี่
ได้ เอาเลยไม่ต้องรอ เบาแล้ว
เพราะโดนฝน
ใช่ใช่ หนูเอาเถอะนะ
เพราะไม่งั้นบานหมด เอ้ยบาน โดนฝนโดนอะไร อันนี้ก็เป็นดอกบานแล้วนะคะ ไปต่อค่ะ
มาดูอะไรดีครับ เห็นไหมเอ่ย กำลังสวยเลยครับ
โอเคค่ะ
เนี่ย
เนี่ยตรงนู้นเหรอ
ดินมีความแน่นสมบูรณ์นะฮะเนี่ยฮะ
อันนี้สวย <laughs> น่ารักนะ
สวยมาก โอ้โห สุดยอด ปึ๊กๆเลย อันนี้ไม่ได้ อันนี้อ่อน
นู่นนู่นหลัง
นี่ถ้าฝนตกใหญ่จะขึ้นดีนะ ต้องคิด ต้องดูข้างในสิ ที่ดอก
มีปะ
มีสองดอก
อยู่ตรงนู้นนะคะสองดอก
ไอ้ดอกเดียวอีกดอกไม่แข็ง ดอกนี้แข็ง
สวยนะคะ ดอก 3-4 ดอกกลุ่มนั้นสวยนะ
ถ้าเที่ยวนี้ได้ผลเนี่ยน่าจะขึ้นดี น่าจะขึ้นฟูมากกว่านี้ ลูก
แข็งปุ๊บ ดินสวย
นี่สวยอ่ะ
ก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะโฟกัสก่อน
เอาเดี๋ยว
อ่ะ
ดินสวยมากอันนี้สวยมาก
แข็งนะคะ น้ำหนักดี วางเลย เอานี้ก่อนเอานี้ก่อน
โอเค ดอกเล็กเดี๋ยวดอกเล็กไป
นี่ก็สวยนะคะ ไซส์กำลัง รับประทาน
มาพี่มา
เนี่ย เขากิโลพอ
ตอนนี้ก็เอา4-5 โล เก็บไว้นะ ถ่ายได้ใช่ไหม
ทานได้แล้ว
สุดยอดลูก
แข็งมาก ลูกสวย หมวกอยากนิ่มแล้วนะเนี่ยกินได้เลย
โอเคลูก
เดี๋ยวดอกตุ่มนิดนึง โอเคเดี๋ยวปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
นี่มาขึ้นตรงท่อ
เดี๋ยวไปดูอ่ะ
หนูดูลูก
รอบ
ดู
เมื่อกี้เกือบเหยียบแล้วนะ
ใช่ ก็ต้องเก็บอ่ะ <laughs> เราต้องเก็บครับเดี๋ยวโดนฝนแล้วมันไม่ดี <laughs> โอเค
ไว้ปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวรอบหน้าจะพามาชมอีก สวัสดีค่ะ